5 Minute Makeup วันนี้ก็จะพาทุกคนมาลบคำสบประมาทของเหล่าคุณผู้ชายที่ชอบบ่นจังเลยว่าผู้หญิงแต่งตัวนานผู้หญิงแต่งหน้านานโอ้โหแต่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงวันนี้ค่ะใครที่มีปัญหาแบบนี้ชอบทะเลาะกับแฟนเรื่องแบบการแต่งหน้านะมาลุมทางนี้ได้เลยก็จะพาทุกคนมาแต่งหน้าให้สวยครบจบพร้อมออกเดทภายใน 5 นาทีเอาจริงๆตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะว่ากลัวจะทำไม่ทันเหมือนกัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาช่วยกันลุ้นนะคะไปพร้อมๆกันเลยว่าจะเสร็จภายใน 5 นาทีได้หรือไม่ได้ถ้าอย่างนั้นทุกคนค่ะกวางพร้อมแล้วตัวจับเวลาก็พร้อมแล้วค่ะเริ่มกันเลยดีกว่า 5 4 3 2 1 เริ่มค่ะมาเลยครับนี่เลยนะคะวันนี้จะไปแบบว่าการแต่งหน้าแบบออกเดทเบาๆนะคะไปแบบกินข้าวในห้างอย่างนี้เนาะใช้คอนซีลเลอร์ก่อนเลยเธอฉันตื่นเต้นอ่ะอันนี้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะกวางใช้เป็นของ ทิป คอนซีลเลอร์เนี่ยทิปคอนซีลเลอร์นะคะใช้ดีมากเลยอะกวางใช้มาแบบเป็นแท่งที่ 3 แล้วจะต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้คือแบบ no spon นะซื้อเองใช้เองอุ้ยตอนนี้ 30 วินาทีแล้วค่ะคือเอาจริงๆความยากก็คือการที่แบบเราต้องพูดไปด้วยแล้วก็แต่งหน้าไปด้วยอะมันเหมือนมันต้องแยกประสาทต้องแบบ <laughs> ไม่มีสมาธิเลยเธอฉันทาคอนซีลเลอร์ไปก็1 นาทีแล้วแม่เจ้าทันไหมอะ เสร็จแล้ว1 นาทีแล้ว1 นาทีกว่าแล้วด้วยทุกคนขอไปที่งานคิ้วก่อนเลยค่ะ รีบมากนะคะประหนึ่งว่าแป๊บนึงนะขอใช้สมาธิแป๊บนึง คิ้วนะคะกวางใช้เป็นของ E2D แป๊บนึงเนาะฉันไม่สามารถพูดไปด้วยทำไปด้วยได้อะเธอฉันไม่มีสมาธิฉันคิดคำพูดไม่ออกฉันตื่นเต้นคิ้วฉันเป็นปิงแล้ว นี่นะคะ E2D อันนี้นะ2 นาทีแล้วต่อไปค่ะเราใช้เป็นตัวนี้นะคะเป็นลิปของวินิเซียค่ะทุกคนเป็นสีแบบโทนส้มๆเนาะนี่ก็ขอใช้แบบทั้งตาแล้วก็ปากเลย2 นาทีแล้ว2 นาทีแล้วขอ เป็นแบบนึงทุกคนคือเนี้ยจะบอกว่าแบบแต้มแค่นิดเดียวคือเม็ดสีเขาแบบชัดมากแล้วสีสวยมากกวางชอบสีส้มมากๆเลยอะ แกฉันไม่เคยคิดมาก่อนมันจะตื่นเต้นขนาดนี้เอาดูเม็ดสีชัดมากนี่คือกวางแต้มไปแค่แบบ3 จุดเล็กๆเองนะแค่นี้ก็แบบสวยแล้วตอนนี้ผ่านไปแล้วนะคะ2 นาที 40 วินาทีเหลืออีกแค่2 นาทีครึ่งใช่ปะ มันต้องรีบแล้วมันก็ต้องสวยนึกออกป้าจะไปออกเดทอะแก3 นาทีแล้ว3 นาทีแล้ว3 นาทีแล้วเขียนตา อันนี้ที่เขียนตากวางใช้เป็นของเดจาวูนะคะจะบอกว่าตัวเนี้ยเนื้อน้องนิ่มมากทุกคน เนี่ยความรีบเนาะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว3 นาทีครึ่งได้ไหมอ่ะโอ้ให้สวย โอเค เฮ้ยได้อยู่นะอีก1 นาทีค่ะเดี๋ยวปัดขนตาเดี๋ยวทาลิปด้วยอุ้ยตายแล้วตายแล้วจริงๆตั้งใจว่าจะไม่ปัดขนตานะคะวันนี้ตอนแรกมองเห็นนาฬิกาก็คือแบบว่านึกว่าแบบเวลาเหลือไงแต่ตอนนี้ชักจะไม่เหลือแล้ว มาสคาร่าก็คือมาสคาร่าน้องเขียวนะคะเป็นไงปัดนิดเดียวก็คือจึ้งมากแล้วก็ทาลิปนิดนึงนะคะใช้ตัวเดิมเลยของวินเนเซียทุกคนสีสวยมากดูดิ นี่คือสีส้มสีส้มแบบสีส้มพาสเทลนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วอุ้ยเวลาเหลือขอเติมนิดนึง สีแดงนะคะของอินโดนีเซีย เสร็จแล้วต๊อป ตื่นเต้นมากทุกคนก็คือแบบมือคือแบบเลอะเทอะไปหมดเลยอะรีบมากกลัวไม่ทันเฮ้ยแต่ว่าได้อยู่นะสถานการณ์เร่งรีบนะคะได้ไหม ให้ทุกคนดูพิจารณาได้อยู่นะถึงแม้ว่า <laughs> อายไลเนอร์ข้างนี้ฉันจะขาดไปนะคะสวยอยู่นะว่าไม่ได้นะเป็นยังไงกันบ้างคะ 5 minutes ของกวางถือว่าได้ไหมให้กี่คะแนนดีคะยังไงช่วยคอมเมนต์มาได้เลยนะคะวันนี้ตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวว่ารอบหน้าหาอะไรมาเล่นใหม่ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย